นี่เตรียมของกันมาหรือยัง
ทำไมหมวกมันแปลกๆวะนะ
เดี๋ยวเตรียมของมาหรือยังผมถามเนี่ยวัตถุดิบแซลมอนเตรียมมาหรือยัง
เตรียมเตรียม
เตรียมมาแล้วอยู่ในหมวกอะอยู่ในหมวกอะ
เตรียมเตรียมมาบ้างแล้วเตรียมมาบ้างแล้ว
<laughs> ลองดูดิ
ชอบเล่นขันมุกแบบนี้สามสองหนึ่งจานมีแล้ววัตถุดิบมีพร้อมกันหรือยัง
มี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 ผัก
แซลมอนล่ะที่ผมสั่งให้เตรียมมา
มีแต่แมวซ่อน
ไม่เห็นมันที่คุยกันไว้ดีกว่า แซลมอนอยู่ที่ไหนคุณทำไมไม่มีความรับผิดชอบแต่ดีนะผมเป็น ซี อี โอ ผมรอบคอบไงผมเลยเตรียมพร้อมไว้แล้วนี่ผมสั่งมาแล้ว
หมวกเหรอ
เดี๋ยวที่อย่าเพิ่งขัดมุกดิ นี่แซลมอนไม่ตกใจหน่อยเหรอคือประสานไว้ใต้หมวกเลยเนี่ยเย็นหัวอยู่ตั้งนาน
อ๋อสั่งแซลมอนมาแล้ว
นี่ผมสั่งมาเผื่อไว้แล้ว
แต่พี่ก็สั่งโค้กมาไว้ให้แล้วนะ
ยังดีที่สั่งครกไหนขอดูครกหน่อย อืมดีมากเลยครกต่ำไม่ง่าย ไอ้บ้าผมต้องการครกใหญ่ๆ ดีนะที่ผมรู้ผมก็เลยไปสั่งออนไลน์จาก ไลน์ Shopping ไว้แล้วเพราะตอนนี้เนี่ยเขามีแคมเปญช็อปชิมใช้ไปกับโค้ดโคตรฟินหรือ ไลน์ Shopping เนี่ยเขา X กับ ไลน์ แมน แจกส่วนลดเยอะมากทั้งโค้ดส่วนลดลดค่าอาหารเนี่ยเอาไปใช้ที่ ไลน์ แมน ช็อปปั๊บรับโค้ดไปเลยไม่ต้องแย่งส่วนลดกับใครอีกต่อไปแถมยังได้รับ ไลน์ Point คูณสามรับสูงสุดเจ็ดร้อยห้าสิบ point โดย ไลน์ Point เนี่ยเอาไปเป็นส่วนลดในการช็อปครั้งต่อไปได้คุ้มสุดๆผมสั่งแซลมอนมาแล้วเนี่ย
ที่บอกว่ามันแบบไม่ยากนี่มันต้องทำยังไงบ้าง
คุณมีแอปไหม ไลน์ เปิดปุ๊บเข้าไปที่ Wallet แล้วกดไปที่ ไลน์ Shopping ในนั้นเนี่ยมีของให้เลือกซื้อหลากหลายแบบเยอะมากนะครับอย่างที่ผมสั่งมาวันนี้เนี่ยผมสั่งแซลมอนมาเลยแล้วก็สั่งครกแล้วก็พวกของใช้ไง
ทีเนี้ยพวกส่วนลดค่าอาหารของ ไลน์ แมน กับพวก ไลน์ Point เนี่ยมันจะไปได้มาได้ยังไง
ก็กดเข้าไปที่ ไลน์ Shopping ดิร้านค้ามีที่มีลักษณะเนี่ยวงกลมตัว P สีเขียวเนี่ยช็อปครบสามร้อยบาทเขาได้รับโค้ดส่วนลด ไลน์ แมน ทันทีเลยสามร้อยบาทยิ่งช็อปมากยิ่งได้รับคูปองส่วนลดมากแบบวันนี้เนี่ยผมซื้อครบ สองพัน บาทใช่ไหมก็ได้สองร้อยห้าสิบ point แต่ในช่วงแคมเปญเนี้ยเขาจะคูณสามเท่านะผมก็ได้มาเจ็ดร้อยห้าสิบ point หนึ่ง point เท่ากับหนึ่งบาท ไลน์ Point เนี่ยเอาไปเป็นส่วนลดได้ในการช็อปครั้งถัดไปด้วยแต่มีหนึ่งเงื่อนไขนะ
เงื่อนไขอะไรอ่ะ
คนที่จะสั่งเนี่ยต้องโสดต้องโสดเท่านั้น <laughs> เงื่อนไขเดียวที่ต้องมีก็คือต้องชำระผ่านบัตรเครดิตและบัตรเดบิตรวมไปถึง Rabbit LINE Pay เท่านั้นคือไม่สามารถจ่ายเงินสดได้ทำได้ไหม ไปเรามาจัดเตรียมอาหารกันต่อดีกว่าอ่าตอนนี้ของได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับต่อไปผมก็ต้องเชิญแขกรับเชิญชื่อดังนะครับคนนี้ยา
อาชอน
<laughs> แขกรับเชิญชื่อดังคนนี้ผมบอกได้เลยว่าเป็นยูทูบเบอร์ชื่อดังครับสี่จุดอะไรนะ
สี่จุดสามล้าน subscribe อะครับน้องๆถึงคิวเวียมึงไม่รีบเปิดรายการเลยให้พี่เดินไปวะ
อ้าวขอต้อนรับอูโจ
โอเคก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายอากงอาม่าอามงอาหมวยคนหล่อคนสวยทั่วทิศแดนไทยนะครับทุกคนครับ
กูคิดว่ายูทูบเบอร์
สวัสดีกันครับ ผมยังไม่รู้เลยว่าผมมาจะทำอะไร
นี่ตรงหน้าเนี่ยพี่คิดว่าผมจะให้ทำอะไร
กินซาชิมิ
ไม่ใช่
ต้มส้มตำเหรอ
เดี๋ยวแต่ว่าชุดพี่มันไม่ได้ไงเราเป็นคนขอนแก่นเดี๋ยวกูเอาแบบยูทูบเบอร์ดีกว่าสอน
เราเป็นคนขอนแก่นจะมาแบบธรรมดามันได้ยังไงอะ
เดี๋ยวผมเอง เอาคำน้องๆนี่ระดับยูทูบเบอร์เป็นขอนแก่นมันจะทำธรรมดาได้ยัง ไงเรา
จริงๆมันก็ไม่ต้องขนาดนั้นหรอกเหนื่อยไหมปกติพี่ถ่ายแล้วพี่ก็คัดทิ้งก็แบบพูดถึงนะพร้อมยังต่อไปเราพูดเลยนะต่อไปเราจะเปลี่ยนเสื้อใช่ไหมสามสองหนึ่งโอเคตอนนี้เราก็พร้อมที่จะเปลี่ยนเสื้อกันแล้วนะครับทุกคน
โอเค ไปเปลี่ยนเสื้อดีกว่าอ่ะจัดไป
เฮ้ยกันพูดไปก่อนดิงั้นอ่ะ
พี่คิดยังไงถึงออกจากแกรมมี่พี่
เอาดิ แป๊บนึงนะ
ทักทายว่าไงคนขอนแก่น
โอ้ยกูสวัสดีครับสวัสดีนะ
ถ้าถ้ำนีลาคืออะไร
แค่นี้แหละ ตั้งแต่ไหนแต่ไรมาผมไม่เคยทำรายการอาหารเลยนะทุกคน
นี่ไงเป็นรายการแรกไง
นี่เป็นรายการแรกเลยที่เรามาพูด
พี่เคยทำรายการอาหารไหม
มันน่าเบื่อมากเลยกันใครจะดูกันวะถ้าพี่ไม่มานี่
อ๋อนี่ผมได้พึ่งบารมีพี่เหรอ
เออพี่ สี่จุดสาม ล้านซับแล้ว กันเท่าไหร่วะ หยอกหยอกกัน มันจะใส่หน้าผม
นี่พี่ตามจริงพี่คาดไม่ถูกนี่คาดอย่างนี้นี่ไอ้แดนมันเป็นนักสู้ไอ้แดนเป็นนักคิดว่าไอ้เหี้ยมันเป็นนักซิ่ง มาทำอาหารดีกว่าพี่โอ๋อ่ะเมนูวันนี้พี่คิดว่าให้ผมให้ทำอะไร
ครับ ส้มตำปลาแซลมอน
ไม่ใช่วันนี้ผมให้พี่ทำสองเมนูอาจจะสองเมนูดูก่อนว่าเมนูรอดเมนูแรกมันจะรอดหรือเปล่าวันนี้พี่ตามจริงพี่เป็นเชฟผมเป็นผู้ช่วยเชฟเพราะนั้นพี่สั่งให้ผมทำอะไรผมจะทำตามพี่
ได้
เมนูแรกเชฟส้มตำ
ยังไงวะ ไอ้น้อง หั่นดิมีดอยู่ไหนเอาดีกว่าอันนี้ผมเคยไปทำในการเอาชีวิตรอดในป่าครั้งหนึ่งคนอื่นเขาจะสับอย่างนี้ใช่ป่ะสับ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 ปกติคนเขาชอบกินเส้นเล็กๆกันแต่ผมชอบกินเส้นใหญ่ผมจะทำอย่างนี้ไว้จริงๆอันนี้พูดจริงนะเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ย อ่ะ อ่ะ โอ้ยเฮีย
อันนี้พูดจริงนะเนี่ย อันนี้โดนมา กูทำไม่เป็นก่อนแล้วกูมาทำรายการอาหาร
เชฟอย่าบอกเขาดิว่าเราทำไม่เป็นเดี๋ยวผมจะ
อ่ะอ่ะสับไปนะ
จะแดกได้ไหมเนี่ย
ตอนตัดต่อเป็นแบบว่าเคยดูรายการจีนไหมอ่ะมะนาวแล้วก็แบบกุ้งอะไรเงี้ยว้ากระทะเปิดซิซ่า แล้วก็เดี๋ยวมันเดือดก็สุกเนี่ยรายการอาหารมันต้องอย่างเงี้ย
อ่ะเชฟไปปรุงเชฟทำทำแบบไอ้นี่ว้า
ได้ไหนอ่ะมากล้องซูมใกล้ๆกระเทียมชา พริกแห้งชา มะเขือเทศชา มะนาวฮ่า เก่งเกิน
มะนาวมะนาวมึงมึงไม่อ่าน
ไม่บอก อ่ะตอนนี้เรามีวัตถุดิบนะครับข้างในนี้เนี่ยเป็นกระเทียมแล้วก็พริกแห้งนะครับต่อไปสิ่งที่เราจะใส่ก็คือมะนาวลงไปก่อน
อ่ะ โขกพริกก่อนอ้าวพริกออก
อ๋อ อันนี้เรามาทำรายการอาหารแบบจริงจังเหรอเราแบบไม่ถามสารทุกข์สุขดิบพี่เหรอ
แต่ก่อนการทำตอนถ้าทุกดิบ โอ้พูดลิ้นพันไปหมดแล้ว
อะไรกันกันกันเนียนเนียนเลยแบบไหนนั่นแหละ
เนี่ยพี่อู๋รู้จักกันได้ตั้งแต่ตอนไหนนะพี่อู๋เรารู้จัก
อะไรแบบแบบพูดทำไมมันถึงมีด
เรารู้จักกันตอนไหนพี่อู๋
บวงสรวงซีรีส์โซตัส
อ่าเข้าแกรมมี่พร้อมกัน
กี่ปีวะห้าหกปี
แล้วมึงให้กูสัมภาษณ์มึงตามเจ้า ไม่แล้วหลังหลังหลังจากนั้นเราก็รู้จักกันโซตัสเรื่องเดียวเองอะพี่อู๋อะเอา
ใช่ ผมก็ออกมาทำ YouTube ครับ
ใช่คือพี่อู๋เนี่ยเขาเจอทางของเขาไงก็ดีใจกับเขานะเพราะเขาประสบความสำเร็จ ผมอ่ะดีใจดีใจกับพี่อู๋ด้วย
ขอบคุณ อ่ะตอนนี้โอเคแล้วต่อไปก็จะมะเขือเทศ
เดี๋ยวผมหั่น
อ๋อ ไม่ต้องตำเท่าไหร่ แบบธรรมดาธรรมดาใช่ไหมครับไม่ต้องตำเท่าไหร่ แบบธรรมดาธรรมดาใช่ไหมครับ กันแล้วทำกับอะไรพวกนี้ดิยูทูบเบอร์แถวบ้านผมเขาไม่ไม่จะเป็น
โอ้เขาไม่หั่นเขาตำไปทั้งลูกเลย
ใช่ใช่เพราะว่าปกติแล้วเขาก็แบบนี้นะจริงๆเพราะว่ามันอ่อนอยู่แล้วไงครับเนี่ยมันก็เลอะแล้วกัน เราเล่นเหมือนเล่นสงกรานต์แม่งเลย ไหนๆก็ใกล้ on air ช่วงเมษายนหรือเปล่าพี่จะได้จัดเตรียมสารมะนาวใส่กันสักทีนึงอะไรที่คนไม่ทำกัน
โอ้ย เหี้ยปวดท้องเลย แล้วไงต่อไงต่อถั่วฝักยาวฝักยาวต้องหั่นไหมเชฟ
มะเขือ อ่าต้องทำดีๆต้องทำแบบดีๆต้องค่อยๆบิดครับ
หั่นนะ อ๋อต้องค่อยๆบีบอุ้ยอันนี้ดูพิถีพิถันมึงเอาไปป้อนกวางกันมาเนี่ยเหี้ยยาวขนาดนั้นนะ
ใช่
เดี๋ยวผม
ไม่ไม่สุดท้ายแล้วอ่ะผมว่าส้มตำมันจะอร่อยไม่อร่อยมันอยู่ที่น้ำปลาร้าอยู่ดีใช่
อ่ะฮะ มันอยู่ที่การปรุงถูกไหม
ใช่ใช่ครับโอเคเพื่อนๆครับเดี๋ยวเราจะใส่ปลาร้ากันนะครับทุกคนครับเดี๋ยวเราใส่ไปนิดนึงนะครับทุกคนครับ
โอ้
ให้ประมาณนี้กำลังดี
โหมึงทำต้มยำน้ำเป็นแอ่งเลยเหี้ยแต่อะไรต่อ
ใส่น้ำปลานะครับอ่าน้ำปลา
น้ำปลาแล้วก็มี ไอ้นี่เขาเรียกอะไรนะไอ้น้ำตาลปี๊บ
อ่ามะนาว แข็งจังวะ
กูน่าจะเป็นเหี้ยที่สุดตั้งแต่กูเคยทำอาหาร
อ่าอันนี้น้ำตาลปี๊บ
นี่มะนาวมะนาวผมหั่นไว้ให้แล้ว
อันนี้เราใส่น้ำตาลก่อนนะครับทุกคนเสร็จปั๊บการเอาเม็ดออกเราก็ใส่มะนาวเข้ามาเลย
อ่าบีบธรรมดาอ่า
อ่ะบีบธรรมดาบีบธรรมดาอ่าต่อไปนะครับเอามะละกอมาเลยไหมเราจะได้ไปเมนูต่อไปกัน
มะละกอเลย
ขอโทษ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 เมนูต่อไป
แล้วกูใส่เสื้อขาวมาด้วยอีพี่อู๋เสื้อกูเพิ่งซื้อมาเลย
โอ้โห นี่นะครับผมปกติเส้นมันจะเล็กกว่านี้
ไม่เดี๋ยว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 
น้องๆไม่อยากจะบอกครับว่าแบบ เค็มเค็มเค็มจัดนะครับเพื่อน
เดี๋ยวผมให้เชฟปรุงครั้งสุดท้ายแล้วเดี๋ยวเชฟค่อยกิน
เดี๋ยวพี่ใส่น้ำตาลเพิ่มนะงั้น
โอเคไหม แล้วเดี๋ยวเราไม่ชิมแล้วนะ
ได้ครับอ๋อห้ามชิมกิมมิคคือห้ามชิมเหรอ
อ่ะ ห้ามชิมครับที่มีคือห้ามชิม
ดังแม่ง อ่าต่อต่อต่อพี่ไม่ชิมละแต่ตะกี้ชิมก็เหมือนไม่ชิมแหละมันยังไม่อร่อยเพราะมันยังไม่สุก อ่ะมาเสร็จละอันนี้เมนูแรกของเราใส่น้ำตาลไปพี่มั่นใจว่ามันจะ balance
มาอันแรกเสร็จยัง
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วไม่ปรุงแล้วนะเรียบร้อยเดี๋ยวจัดใส่จาน
ใช่ ใช่
กูระแวงจังวะเฮ้ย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 
อ่า สวยงามหนึ่งเมนูนะครับสำหรับเราวันนี้
เอาเสร็จแล้วเดี๋ยววางไว้ข้างหลังก่อน
โอเคครับ
เมนูต่อไปที่ผมอยากให้เชฟทำเนี่ยเป็น
ยำปลาแซลมอน
ไม่ใช่ครับเราอยู่อีสานเป็นลาบปลาแซลมอน
ครับ เย้
มันต้องสุกไหม
ปูปลาร้าขึ้นหัว
แซลมอน ก็ทำ
ปลาร้าขึ้นหัวกัน อือหือ
ไปล้างมือไปล้างมือกันไปล้างมือก่อน
สบาย สบาย ไม่ดียังไม่เขาจำคัดอยู่ดินไปดีมันแย่นะภาพ action มา
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งมันจะทำอันที่สองอะคุยกันหน่อยเดี๋ยวคนคนดูเขาคิดว่าเฮ้ยเราไม่คุยกันเลยทำแต่อาหารอย่างเดียวอ่ะอยากถามอะไรผมบ้าง
ได้ ทำ YouTube มานานยัง
โอ้ก็ประมาณนี้
อ่ะตามตามพี่บ้าง
ไม่ผมถามพี่ผมถามพี่
อ่ะถามมาดิ
ทำ YouTube มาในกี่ปีแล้วจริงๆแล้ว
ทำ YouTube มาทั้งหมดทำมาห้าปีครับ
เหตุใดถึงตัดสินใจทำ
เพราะว่า YouTube อ่ะมันเป็นตัวของตัวเองดีคือผมเป็นคนอยู่กับกลุ่มเพื่อนที่สนิทนะครับมันจะตลกปกฮาว่า
อ่ะฮะ ผมอยู่กับพี่มาพี่ก็เป็นคนน่ารักนิสัยดีบ้าบ้าบอๆไม่ค่อยได้เจอผู้หญิงเท่าเท่าไหร่เพราะว่าเวลาพาไปเจอผู้หญิงเนี่ยพี่ก็ตื่นเต้นกระปี้กระเป๋า
แน่น ไอ้กัน ชั่ว
ผมผมจะเล่าเหตุการณ์หนึ่งให้ฟัง
อุ้ยกันโคตรเท่เหมือนเสีย
โอ้ย
โคตรเท่ผมคือนะผมแบบเฮ้ยกันเพ่งแบบเป็นงานว่ะไอดอลถ้าเกิดแบบครั้งที่สองเริ่มมีโอกาสนะเว้ยที่จะเข้าไปแบบน้องอ๋อ ตัว
สิ่งที่พี่อู๋จะทำคือ สวัสดีครับผู้หญิงมาแต่ตัวทำไง
ครับ ไอ้ชอน เฮ้ยกูเขินเว้ย
ไม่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 อันนี้อันนี้ผิดขวดผิดขวด
เริ่มมาแล้ว น่าจะหนึ่งชั่วโมงพี่นี้ อ่ะอันนี้จบไปทำอาหารไหมมันจะจบคลิปไม่ชั่วโมงนึงแล้วเนี่ย
ไม่ ไอ้เหี้ยบอกบทกูพูดก็พูดอย่างเดียวเลยเอาทำอาหารกัน
เมนูต่อไปที่เราจะทำกันนะครับผมก็คือเมนูอีสานบ้านเรานั่นก็คือเมนูที่น่าอร่อยมากๆไม่เคยมีใครเคยกินมาก่อนผมบอกเลยว่าถ้าเกิดในการได้กินแซ่บมากๆลาบปลาแซลมอนนะครับทุกคน
นั่นคือ หรือภาษาอีสานวาวสัน
ลาบปลาแซลมอน
<laughs> มาเบาจังตะโกนมาทั้งคลิปเลยมาเริ่มทำกันเลยเชฟ
step อย่างแรกเลยนะครับ
ครับเชฟ
เนื้อปลาแซลมอนนะครับนี่
เชฟพัดเขาสอนมา
ครับ
พี่เคยกินยังไงพี่หั่นอย่างนั้น
อ๋อถ้าเกิดเอาแบบพี่ใช่ไหมถ้าเกิดผมกินแบบไม่ได้ไปสั่งร้านผมก็จะหั่นเป็นแบบชิ้นแบบคล้ายๆอ่าแครอท
<laughs>
จริงๆอันนี้พูดจริงๆเพราะเราไม่ได้ไปขายก็จะประมาณนี้จริงๆบางร้านก็ทำอย่างนี้นะครับ ใช่ใช่มีโอเคเราก็หั่นกันก่อนอ่ะผู้ช่วยเชฟ
อ่ะเดี๋ยวผมหั่นตามเชฟแบบนี้แล้วเดี๋ยวเชฟปรุงนะ
คุณ อ่ะเอาแบบนี้ ส่วนที่เราจะมาปรุงกันนะครับทุกคนครับผมได้รับบีทมา research มาแล้วเราจะใส่ข้าวคั่วเข้าไปนะครับทุกคนนะเพื่อให้ความเขาเรียกว่าอะไรวะนัวๆปากมันแบบกินแล้วอยากกินอีกน้ำปลา
ลาบมันต้องอ่า
มีมะนาวมีพริกแล้วก็มีหอมอ่าประมาณนี้
พริกป่นพริกป่นเขาใช้พริกป่นนี่เนี่ย
อ๋อ พริกป่นนะจ๊ะน้องอร่อยอร่อยนะครับผมอ่ะพริกก่อนนะครับทุกคนเนี่ยอ่ะแล้วหอมเข้าไป
อ่า
ให้มันหอมอันนี้คือจะขาดไม่ได้เลยมันคือข้าวคั่ว
อ่า โอเคได้นะเชฟเอ้ยอันนี้ดูดีนะเออโอเค
โอเคต่อไปเราก็จะใส่น้ำปลา
ปรุงเลยเหรอผักอ่ะ
ผักที่หลังครับผักที่หลังเพราะไม่อย่างนั้นเดี๋ยวมันจะไปแย่งรสแบบแซลมอนพี่เคยไปทำคอนเทนต์เอาชีวิตรอดในป่าเวลาพี่ตกปลามาได้พี่จะทำลาบพูดจริงๆว่ามันอร่อยมากจริงๆ
อ่าฮะ อ่าฮะ อร่อยไหม อ่าอ่าโอเค
มันอร่อยมากพี่ก็เลยมั่นใจว่ารอบนี้มันน่าจะอร่อย
อันนี้ก็เด็ดเป็นใบปะ
ใช่ครับมะนาวลงไปนะครับ
อ่า
พี่แม่งปวดหัวว่ะแย่กันจริงๆเลยนะแบบปวดหัว
ทำ
ไม่รู้จะทำยังไงนะมันเครียดเลย ทำอาหารมึงก็สั่งไลน์แมนสิ
โอ้ยโอ้ยได้เดี๋ยวผมสั่งไลน์แมนไงแต่ว่าพี่ต้องทำก่อนเป็นอาหารการอาหาร
ได้นะ อ่ะน่าจะได้โอเคแล้วนะพี่ว่าอันนี้เราใส่ปลาแซลมอนเข้าไปเลยนะครับหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะคลุกเคล้าให้เข้ากันให้เดี๋ยวว่าผงชูรสไม่ใช่ไม่มี ให้ให้เครื่องเครื่องปรุงมันเข้าไปสู่
อ่ะ อืม
โอ้ยปลาแซลมอน หน้าตาโคตรแหลม
ต้นหอม จัดใส่จานเลยไหมเชฟอ่าเชฟ
นี่อันนี้นะครับ นี่
เอาถ้วยเอาไปวางก่อน
โอ้น่ากินมากอันนี้พูดจริงเลยนะก่อนจะจบนะครับเราจะแต่งด้วยใส่ผักนิดนึง อ่า โอ้ยแม่ง ให้มันจบจบ เอาโจนเดี๋ยวมานะแป๊บนึง โจน อย่าคิดว่ามันจะหาห้าหมื่นวิวเท่านั้นนะคิด
ชิมกันเลยนะเชฟบอกชื่อเมนูอ่ะเชฟต้องตั้งชื่อเมนูไปตั้งมาแล้วใช่ไหมเชฟ
S T I N M M D
อ๋อ ส้มตำให้
M M D คืออะไร
เอ็ม เอ็ม ดี คือ
หมาไม่แดก
S T
Hi-END
I N M M D
ส้มตำ Hi-END หมาไม่แดก
อ่ะเมนูนี้
ลาบแซลมอนสั่งตาย by four million เอาเมนูไหนก่อน
นี่นี่นี่เมนูนี้ก่อน
โอ้ย S T I N M D ก่อนเลยเหรอ
เออชื่อมันน่ากิน
เรื่องสาย
เต็มปากเต็มคำผมกินพร้อมคุณเนี่ย
มา
นับเลย
สามแดก อย่า acting ดิอะไรก็บอกเขาไปดิ
รีบข้าวเหนียวตามก่อนเลย
เค็ม แต่มันก็ไม่ได้แย่นะเอาจริงๆเลยนะ
อันนี้คือเอาจริงให้คะแนนตัวเองกี่คะแนน
หนึ่ง
เต็ม
เต็มสิบ
ถ้าเราได้ชิมผมว่าอาจจะอร่อยกว่านี้
หนึ่ง เมนูต่อไปนะครับเป็นเมนูที่กินได้ทุกเพศทุกวัยก็คือ
ไม่อันตราย
ลาบแซลมอนเนื้อฉ่ำๆเพราะฉะนั้น
เฮ้ยกินเลยเหรอ
โอ้ อยากจะบอกครับ ใส่แซลมอนเยอะๆยังอร่อยกว่าครับเพื่อน
เอาจริงขาดขาดรสเดียวขาดรสเดียว
รสดี แต่ไม่แย่
ผมให้สองอันเนี้ย
ครับเฮีย อันนี้ผมให้ห้า
คือด้วยตัวเมนูนี่มันอร่อยอยู่แล้วหมายถึงว่ามันไม่ต้องปรุงอะไรมากมายแต่ถ้าเกิดเป็นผมผมให้คุณผมให้แปดเลยนะ
ใช่ครับ ใช่ เย้ดอแปดเลยเหรอ
คุณไม่เคยทำอาหารแค่นี้ก็ถือว่าโหดแล้วอ่าถูกไหม
อ่า แปดคะแนนปุ๊บได้เงินรางวัลอะไรไหม
ไม่มี
เราได้เอาไปทำไม
ไม่แต่ผมมีของมาให้พี่ไงอยากรู้ไหมของคืออะไร
เร็วๆ พี่รู้แล้วแต่ว่าคนดูยังไม่รู้ สี่ทุ่มแล้ว
<laughs> ผมสั่งของที่พี่อยากได้มาให้แล้ว
จริงเหรอ
จริง
อะไร
นี่ไง
เฮ้ย เฮ้ย ทันไหมวะ
เมื่อกี้นี่ผมสั่งของใน LINE Shopping สั่งเสร็จปั๊บเนี่ยเขาส่งโค้ดส่วนลด LINE MAN มาให้ในแชทของ LINE Shopping อัตโนมัติเนี่ยพอปั๊บรับโค้ดส่วนลดผมเลยเอาโค้ดที่ได้เนี่ยซื้อนี่นี่
ว้าว นี่
นี่ผมสั่งซื้อทั้งหมดเนี่ยจาก LINE MAN เออ
เออ สั่งจากไหนนะ
LINE MAN นะครับ
พูดดังๆดี
LINE MAN ย้ำอีกทีนะครับ ว่าถ้าใครอยากได้โปรโมชั่นนี้ต้องจ่ายผ่านบัตรเครดิต
เออ
และบัตรเดบิตรวมไปถึงและบิต LINE Pay เท่านั้น
สุดยอดนะครับผมจ่ายง่ายมากๆไป
เออ นี่ไงกินเลยระหว่างกินเนี่ยปิดรายการไปเลย
เอาเลยปิดก่อนค่อยกินด้วยกันเลย ให้กูกินทำไมอ่ะ
<laughs> ฝากหน่อยซิว่าช่องเราคือช่องอะไร
ของผมฝากว่าจะฝากไก่ย่างพิทยา อร่อย มาก
LINE MAN เนี่ยผมสั่งปุ๊บมาส่งปั๊บเลยไง
อ่ะ พี่เคยใช้ไม่ต้องบอกทำไมวะ
<laughs>
ก็ฝากช่องอูจุน HI-END ด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็ฝากช่องช่องอะไรนะช่อง
อ่า
คน
four million Entertainment เพราะถ้าช่องเรามีอะไรเผื่อคนที่ช่องผมเนี่ยเขาไม่เคยดูช่องพี่
เออ ไปดูดูครับอ่า
อ๋อไม่เราไม่ฝาก
ไม่ตื่นเต้นอะไรพี่เก็บพูดอ่า มันดึกแล้วดิ
<laughs> งั้นปิดปิดคลิปเลยทำท่าไหนดีเลยผมพี่สอนผมหน่อยเดี๋ยวแบบยูทูบเบอร์
ไม่ยูทูบเบอร์เว้ยเขาจะจบแบบเท่ๆเว้ยเพื่อให้คนแบบอยากดูคลิปต่อไปจบแบบว่าแบบเอ้ยอร่อยเว้ยไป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 กันไปพัด
อ่ะฮะ เออ สามสองหนึ่งเออเออโอเคได้ปิดแล้วนะโอเคปิดกัน
เออ
ใกล้มาใกล้ๆกล้องเลย
ใกล้ใกล้เลยใกล้แบบเห็นหน้าอย่างเดียว
มาห้าสี่สามสอง
สี่สาม <laughs>
เอา